นี่ มะนาว มะนาวเนี่ยโอ้โหออกทั้งปีนะ เห็นไหม ดอกก็มี ลูกเล็กก็มี ลูกใหญ่ก็มา เห็นไหม ใกล้สุกแล้วก็มี อย่างนี้ก็มีโหเต็มต้นเลยนี่มีต้นเดียวนะ โซนนี้มีต้นเดียว อยู่ข้างกับลำไยครับ นี่คือสวนของลุงตู่นะครับ ลำไยก็ สวนลำไยก็จะเป็นแบบนี้ต้องรีบถ่ายเดี๋ยวจะหาไอ้แดดมันจะหมด ตอนนี้มันมืดฝนครับมืดฝนเหมือนฝนจะตก นะลำไยกำลังดอก หันมาดูจ้าเอ๋อะไรเอ่ยผักหวานป่านะครับผักหวานป่าก็ มันมาตามรากครับรากตรงนี้แหละ เนี่ยสูงๆนะผักหวานป่าดำๆนะครับย้อนแสง นี่ลำไยมันโค่น น่าจะโค่นกิ่งน่าจะหัก ดูสิอย่างนี้เลยนะ โอ้โหติดดินเลย <laughs> กิ่งไม่หักจริง ติดดินเลย นี่ก็มะนาวมะนาวก็ออกทั้งปีนะ มีดอกนะครับมีดอกมีลูกเล็ก มีดอกนะครับลูกโตก็มี มะนาวทั้งปีเหมือนหลังบ้านผมเลยออกทั้งปีเหมือนกัน นะครับ มะนาวแป้นนะครับตอนนี้ก็สวยงามนะครับ มุมนี้สวยละมุมนี้ผักหวานป่าผักหวานป่าโอ้โห ลูกมันกำลังออกนะ เดี๋ยวให้ดูลูกมันนะ นี่กำลังดอก นี่กำลังดอก นะครับ นี่กำลังดอก ก็ ต้องรื้อนะถ้ารื้อใบออกหมดปุ๊บมันก็จะออกยอดแบบนี้นะเห็นไหม ถ้ารื้อใบออกนะออกทั้งหมดเลยนะตอนนี้มันออกดอกแล้ว ออกลูกแล้ว นี่คือเม็ดพันธุ์มันในอนาคตนะครับ แล้วก็ให้มันเจริญอาหารด้วยกันไม่ต้องรื้อใบ หลังจากนี้พอพฤษภาปุ๊บ มันโต ก็ทำการรื้ออีกนะครับ มีหลายต้นนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอสวนหลังบ้านลุงตู่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ